เธอวันนี้ฉันเดินมารำลึกความหลังแถวหน้ารามนะเธอเมื่อก่อนจะมีร้านโจ๊กตรงหน้าซอยยี่สิบเอ็ดอร่อยมากถ้วยละยี่สิบบาทโจ๊กหมู รามคำแหงหัวหมากด้านบนยังเป็นบิ๊กซีหัวหมากอยู่นะเธอฉันเคยทำงานที่นี่ทำงานไปด้วยเรียนรามไปด้วยแล้วก็หอเก่าฉันน่ะมันจะทะลุกันระหว่างซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านี่ด้านหลังอันนี้ด้านหลังใช่ไหมเป็นหอพักสตรีเดือนละพันสองเธอห้องน้ำรวมแล้วก็เราอยู่ในห้องส่วนตัวของเราแต่ห้องน้ำเป็นห้องรวมนะ กุลวดีเนี่ยหอพักเนี้ยเดือนละพันสองเธอไม่รู้เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วแต่เมื่อก่อนฉันเคยอยู่ที่นี่จนเรียนจบถ้าเธอมาอยู่กรุงเทพคนเดียวเธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวไม่รู้จะไปไหนเลยหาที่ปลอดภัยนะซอยรามคำแหงสามสิบสามซอยนี้เลิศมากเป็นซอยที่มีหอพักหอพักสตรีอ่ะ เออแล้วก็นั่งรถผ่านหน้ารามเธอคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบว่าเลิกงานมาอ่านหนังสือสอบเช้ามาตื่นมาสอบรามคำแหงเสียงออดดังทีนี่ใจสั่นหวิวเลยนะเอาจริง ร้านหลายร้านก็ปิดไปเยอะนะเธอพวกร้านชีตติวต่างๆเงี้ยเขาก็จะปิดไปเยอะอืมมันก็ดูเหงาๆเนาะเดี๋ยวนี้นักศึกษาอาจจะน้อยลงด้วยใดๆก็ ไม่ได้มานานคิดถึงบรรยากาศหน้ารามมาก